เอา
เอาหยัง
ซ้อนแยงครับ ซ้อนแยง นี่ ซ้อนแยงยามมื้อแลง นี่กองเชียร์ <laughs> ยั่ง ยั่ง ลาวก็สวดซุมื้อนี่ละ แต่มันกรุงเทพฯ นี่บ่ได้เด้ <laughs> เฮ้ย ยำ เยี่ยม มาพี้ มาพี้ เอาพี่ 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 โอ้ย ไปขึ้นทางพุ้นมาสิเห็น เอามา มา มา คืออยู่ว่าซั่น ห้วยกระจีนบ่มีว่าซั่น
เอาปลาดุกออก
ปลาดุกจะปล่อยบ่
แม่น ปลาปล่อย
ตัวใหญ่หรือตัวน้อยเดี๋ยวนี้ หาละกินหั่น
โอ้ย ปิ้งกินกันบ่
หาละกินหั่น
หัว
หาละเฮ็ดกินน่ะ กูนี่แนวกูมักนี่คือก้อยปลาซิวนี่ อุ้ย เออ ปลาซิว ปลาซิวครับ ปลาซิว ปลาบูด้วยนั่น
เอาว่าจะตรงมาบ่
เออ
ใส่อีปอนหัวสามหมายกูไปเอาหิวมา มึงไม่ว่างยังเขาก็เหยียบแล้วเนาะ
ปลาซิว ปลาซิว
ก้อยปลาซิว
เออ ปลาดุกหน้าตัว จัดมันไหม
ปลาบูปล่อยหลุด
ปลาบูปล่อยขึ้น
อ้ายดับเลยปลาอย่าง
ปลาดุกน่ะจัดการมันเลย
ดุกเอาบ่
เอา เอา เอา
โอ้ย กูตื่นมา
มันอยู่ มันอยู่พี่น้อง
ตะกี้ซ่านะกุ้งแห้งร้านผิดเนาะ ตะกี้ฮะเนาะ
ไป
กองเชียร์ หลายคัก
ปลาดุก
ปลาดุกเยอะ
หอบล่างนี่แหละฮะ หอบข้างล่างฮะ
เอาถังมา
ได้จักซ้ำนี่จัก 4-5 บาทนี่ อุ้ย พอก้อยเลย
หอบข้างล่างฮะ หอบข้างล่างฮะ จับข้างล่างฮะ
เฮ็ดเป็นอยู่บ่ล่ะ มันเคยสอนอยู่บ่
เป็น
เอา พวกพุ่น เสียงอัน
ตามหัวบ่
เออ พวกอัน แก้ว พวกแก้ว
อุ้ย ลืมเอาน้ำใส่นะครับ
เป็นหยัง
เบิ่งเอาน้ำใส่จักหน่อย
ปลาซิวตกขอ
พวกเวียดนามมันเตะตะกร้อกัน เตะบอลกัน
อุ้ย ได้อู้หนึ่งเลยนี่
นี่ ปลาซิวตกเลย
ก้อยบ่ ก้อย บ่กินดิปลาซิว